น้ำตาลทางด่วนฉีดบ่อยเชื้อราจะถามหาจริงหรือเปล่า เคยได้ยินกันไหมครับ ที่มีคนบอกว่าอย่าไปใช้น้ำตาลทางด่วนบ่อยล่ะ เดี๋ยวโรคเชื้อราจะถามหา แต่จริงๆแล้วมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า อยากรู้ฟังคลิปนี้ให้จบเดี๋ยวบรรลุเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวตอบให้ฟังก่อนเลยว่าจริงหรือเปล่าคำตอบก็คือ จริงแต่ไม่ทั้งหมดครับ ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าน้ำตาลทางด่วนมันมีทั้งประเภทที่ทำให้เชื้อราแพร่ระบาดและไม่ทำให้แพร่ระบาด อ่า เริ่มงงแล้วใช่ปะงั้นเดี๋ยวเรามารู้จักน้ำตาลทางด่วนทั้งสองประเภทกัน น้ำตาลทางด่วนก็จะมีทั้งประเภทที่เรียกว่าโมโนแซคคาไรด์และซอร์บิทอล โมโนแซคคาไรด์เป็นน้ำตาลกลูโคสโมเลกุลเดี่ยวที่ได้มาจากพวกผักผลไม้น้ำผึ้งอะไรแบบนั้นน่ะ ซึ่งน้ำตาลทางด่วนชนิดนี้แหละ คือชนิดที่มีโอกาสทำให้เชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชเจริญเติบโตได้ดีอย่างไฟทอปธอรา เพราะเชื้อราไฟทอปธอราจะสามารถย่อยสลายเอนไซม์ของน้ำตาลโมโนแซคคาไรด์แล้วนำไปเป็นพลังงานในการเจริญเติบโตได้ การที่เราฉีดพ่นบ่อยๆ มันก็เหมือนกับเป็นการให้อาหารเจ้าเชื้อราไฟทอปธอราไปในตัวนั่นเอง ส่วนซอร์บิทอลเป็นน้ำตาลแอลกอฮอล์ได้มาจากผักและผลไม้เหมือนกัน แต่มีโครงสร้างทางเคมีที่แตกต่างจากโมโนแซคคาไรด์และนี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้ซอร์บิทอลไม่ก่อให้เกิดการระบาดของเชื้อราไฟทอปธอรา เพราะไฟทอปธอราไม่สามารถย่อยน้ำตาลซอร์บิทอลได้ ก็เลยเอาไปใช้เป็นแหล่งพลังงานในการเจริญเติบโตของเชื้อราไม่ได้ อดแดก พอเล่ามาถึงตรงนี้เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็คิดที่จะใช้น้ำตาลทางด่วนที่เป็นซอร์บิทอลใช่ปะจะได้แก้ปัญหาเรื่องเชื้อราไฟทอปธอราไป แต่เดี๋ยวก่อน การที่มันช่วยในเรื่องเชื้อรา มันก็ต้องแลกมากับการสูญเสียบางอย่าง ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าน้ำตาลซอร์บิทอลให้พลังงานน้อยกว่าน้ำตาลโมโนแซคคาไรด์และซอร์บิทอลก็ยังมีการดูดซึมที่ช้ากว่า ถ้าเราจะใช้ควรรู้เรื่องนี้เอาไว้ด้วย แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ฉีดพ่นน้ำตาลทางด่วนบ่อย ใช้แค่เวลาฉุกเฉิน แบบนี้เราจะใช้เป็นโมโนแซคคาไรด์ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร เชื้อราคงไม่ถามหามากอยู่ละ แถมยังได้เรื่องพลังงานที่มากกว่าและดูดซึมได้ไวด้วย อยากใช้แบบไหนก็เลือกที่เหมาะสมกับสไตล์เราแล้วกัน เล่าให้ฟังเฉยๆ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดติดตามไว้นะ อัพคลิปใหม่ทุกวัน